10 วิสุดท้าย 5 4 3 2 1
คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
แหลกแหลก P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  E แหลก P P E แหลก
นี่กล้องก็ record แล้วนะทำเป็น act แดกทำไม
ทำไมอ่ะ
พี่นัททำเพื่ออะไรเนี่ยสาวรีเนี่ย
จะบินไปเชียงใหม่ไม่มา ก็มาเจอ
บินดอนเมืองเหรอไปดอนเมือง
วันโอ
สรุปไปไหนกันแน่เจน ขึ้นที่ไหนบินที่ไหน
ไปขึ้นที่
เดี๋ยวมึงไปขึ้นกับกู ทีมงานเนี่ยต้องเอากล้องลงมาด้วยเนี่ยทำไมต้องเอากล้องลงมาด้วย
เขาถ่ายเก็บบรรยากาศไงเดี๋ยวจะไปเชียงใหม่ไง
เหรอแล้วไหนอะข้าวกองอะ
นี่
เอาแล้วของเขาอ่ะ
ตัวเองไม่กินหรอก
เขาซื้อมา4 ไม้แล้วแม่งแดกไปด้วยละไม้หนึ่ง
เอากูแดกไปแล้วเหรอทำไมไม่พอเหรอมันนี่มา
เหลือ3 ไม้ข้าวเหนียวคนละห่อ
ไม่พอนะ ย่องมึงจะกินอะไรอ่ะมึงจะกินอะไรพาไปกินไปกินอะไรโจ๊กไหม
พาไปกินนี่ หมูปิ้งนี่แหละ
เอานี่เหรอ
ร้านนี้เปล่าใช่ร้านนี้เปล่า
นี่ รู้จักกัน
รู้จักได้ยังไง
มึงก็อย่าถามอย่างนี้ดิกูเผื่อขอแถมเลยมึงจะกินเยอะไหมจะเอาไหม
เอา
พี่เดวกี่ไม้ สองไม้ก็เหนียวหนึ่ง
สองไม้ข้าวเหนียวหนึ่งครับ
มึงกินกี่ไม้
เดี๋ยวผมกินเรื่อยๆ
กินเรื่อยๆ
กินจนกว่าจะอิ่มอ่ะมีกี่ไม้วันเนี้ย
โอ้โหมีเยอะครับวันนี้
ไอบีมกินกี่ไม้
อะไรนะ
มึงกินถึงเหรอ จับเวลาไหม
ผมได้อะไรเอางี้มึงชอบเล่นเกมเดี๋ยวกูเติมเกมให้เลย1,000 20 ไม้10 นาที
ข้าวเหนียวอีก2ห่อ
ข้าวเหนียว2 ห่อเติมเกม1,000ฮีโร่ด้วยอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ตังใครตังใคร
ตังพี่พีท
หุยแหม่กระทาปากดีตังกู ใหญ่หรือเปล่าฮะผมขอพูดเลยนะถ้าผมมานั่งตรงนี้ไม่ใช่ไม่มีลูกค้ากูมั่นใจว่าซื้อเยอะกว่าลูกค้าแน่นอนยังไงพี่ขายยอดขายวันนี้ทะลุเป้า
ครับ
ดูดิว่าเขาเป้าใหญ่เปล่าวะ
ไม่
<laughs>
พี่จุ้ยหมูเนี่ยฆ่าเองเลยป่ะ
ป่าเข้าค่าครับผม <laughs> มีทั้งหมด9สาขาครับในอนาคตจะเป็น20แล้วก็มีบริการส่งแล้วก็ส่งด้วยรถห้องเย็นนะครับแล้วก็มีเป็นมอไซค์ด้วย
ส่งห้องเย็นเลย
ไม่ใช่เขาบอกว่ามี
เป็นรถห้องเย็นนะครับส่ง
ไม่ลงไปลงห้องเย็นแล้ว
อ๋อ
ครับ
ก็มีเป็นส่งมอเตอร์ไซค์ด้วยเว้ยตอนนี้ขายอยู่เสาวรีแล้วสมมติว่าถ้าผมไปเปิดที่มหาชัยอ่ะ
ครับ ครับ เรามีที่ใกล้มหาชัยตอนนี้ก็อยู่ที่บางบอน3ครับสามารถไปรับได้บ้าง
ไม่ไปรับแต่ว่าผมต้องเอาไปขายเองใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวตอนนี้ผมงงสรุปเขาเป็นแฟรนไชส์หรือไม่เป็น
เอาไปย่างเอง ตอนนี้คือเราเน้นผลิตแล้วก็
อ๋อเขาผลิตมาแล้วเขาก็ส่ง
ส่งครับใช่ครับ ใช่ครับเป็นเสียบไม้พร้อมย่างอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหมือนพร้อมย่างเลยเขาขายอย่างนั้น
อ๋อคือแบรนด์เขาเนี่ยคือขายตัวหมูถ้าซื้อแต่หมูไปทำแบรนด์อื่นได้ไหมพี่
ทำได้ครับ
เขาทำได้หมดแต่เขารับผลิตเป็นหมูเนี่ยผลิต
ทำเป็น OEM ได้ครับ ใช่ครับใช่ตอนนี้ที่เราขายอยู่ที่เราขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปครับเราขายอยู่วันละ500กล่องกล่องหนึ่งมี100ไม้ครับ
แล้ว สรุปให้ฟังดีกว่าเขาอะขายได้ประมาณวันละ500กล่องก็ตกประมาณ 50,000 ไม้เพราะ
500 กล่อง วันละ50,000 ไม้
เขารับผลิตแล้วเขาจะมีศูนย์ไปทิ้งหมูตรงนั้นไว้แล้วให้พ่อค้าแม่ค้ามารับแล้วกี้ไอบีมาท้าอะไรเรา
ใช่ครับ
20 ไม้10 นาที
ข้าวเหนียวอีก2ห่อ
มาข้าวเหนียว2 ห่ออ่ะเป็นคนขี้ลืมขนาดนั้นเลยแล้วพี่พีทอ่ะพี่พีทเอากับเขาเปล่า
เดี๋ยว 20 ไม้ใช่ป่ะข้าวเหนียว2ห่อของบีมกี่นาที
10 นาที
10 ของพี่5 นาที
พี่ 5 นาทีพี่ง่ายไปเปล่าผมอยากเห็นพี่ว่า10
ปริมาณเท่ากัน
นาทีพี่กินได้กี่ไม้
เอางั้นไหม
เออสลับ
โอเค
หนูกินกี่ไม้หนูกินกี่ไม้
20 ไม้2 ไม้
สองไม้
ผมขอเลี้ยงนะถ้าเป็นผู้ชายนี่เดินขึ้นไปเลย
โอ้ เอาข้าวเหนียวไหมลูก เอาข้าวเหนียวกี่ห่อ8 ห่อน้องบอกข้าวเหนียว8 ห่อ
คนเหี้ยอะไรกิน
ใส่ถุงไหมครับ
หมู2 ไม้ก็เหนียว8ห่อ ตอนเราเห็นจำนวนตัวเลขอะเวลาพูดอะเขาจะมองว่ามันน้อยแต่พอมันเข้าจานมาแล้วเนี่ยดูดิ ถ้าบีมกินตรงนี้หมดภายใน10 นาทีพี่เติมเกมให้1,000พร้อมฮีโร่อีก1ตัวแต่ถ้าทำไม่ได้ ลบไอดีเอายัง ป๊อปเอาเวลามา3 2เริ่ม
เออไปแล้วไปแล้ว
10 นาทีเว้ยรู้ป่ะยิ่งเราเร่งเครียดเนี่ยมันจะกินช้าบีมแล้วรู้ป่ะว่าการกินคำใหญ่เกินไปอ่ะมันจะทำให้จุกไม่ต้องรีบแล้วมึงค่อยไปรีบตอน9 นาทีทำไมมึงไม่มีมารยาทอ่ะกูคุยด้วยไม่คุยอ่ะกูอ่ะ ผ่านไป9 นาที โอ้รอเล่นรอเล่น
ครับพี่ซื้อได้ครับพี่
หมูไหมพี่เข้าเลยฮะ
หมูปิ้งอร่อยที่สุดในสาวรีชัยพี่
อร่อยพี่อร่อย โอ้ย เอาถุยเหนียวมาเลยเอางี้พี่ไม่ลบ ID ก็ได้บอกคำเดียวว่ายอมแพ้แล้วเติมเงินคืนให้พี่500พอกับมึงลบ ID นะเว้ยเหลือแค่2 นาทีมึงยอมไหมเอาเปล่า
ยอม 500 ก็ยอม500เถอะบีม
ต้องยอมแล้ว
ยอมเถอะเหลือ2 นาทีมึงไม่ไหวหรอก
แล้วต่อไปมึงก็อย่าไปเห้า จำไว้
คำว่ายอมแพ้มันไม่ได้น่าอายเว้ยเพราะกูก็ยอมแพ้บ่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหักค่าตัวมัน
ยอมแพ้
ครับผมบีมยอมไปนะฮะ8 นาทีครึ่งยอมแพ้กินหมูไปทั้งหมด5
เฮ้ยมันกินไปกี่ไม้
6 7 8 8 ไม้ยังไม่ถึงครึ่งอ่ะสรุปว่าบีมกินไป8
มันใหญ่
นาทีครึ่งยอมแพ้นะกินหมูไปทั้งหมด8 ไม้ข้าวเหนียวถุงครึ่งถึงเวลาผมแล้วใช่ไหม
ได้เขียวๆ ถึงเวลาของพี่แล้ว
จับเวลา10 นาทีเหมือนกันป๊อปเป็นพยานนะฮะ
พร้อมอย่างหนึ่งสองไป
ดูโปรกินมึงดูโปรกิน นี่
วันหลังเนี่ยมันท้าผมแบบนี้อีกนะ
มึงเอาไปท้าเขาไอ้ควาย
เดี๋ยวเอานาฬิกามา2 นาทีเองอะ
ขอน้ำหน่อยดินี่จะอึดเลย
ไม่เรา คิดว่าเราเก่ง
ทำอย่างเงี้ยเข้ามาหน่อยได้ไหม
น้ำอะไรอ่ะ
พี่เกียจแกะสติกเกอร์
น้ำโอเลี้ยงไอ้สัตว์
เฮ้ย
อยากกินกระต่ายย่าง
มีแค่นี้
ทำไมมึ งต้องหึงเจนทำไมมึงต้องหึง
ไม่ถึงคนบ้านเดียวกัน
อ๋อเหรอ
อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
โอ้สะดวกเลยใกล้บ้านใกล้อะสะดวกเลย
เนี่ยอีกหน่อยก็ไปบ้านกูบ่อยเลยเนี่ย พอแล้วพอโอเค
เดี๋ยวเมื่อกี้พี่กินหมดไปก้อนนึงแล้วนะ
6 นาทีครับพี่โคตรอ่อนเลย
กูเหรอ
ผมเนี่ย
อย่าลืมนะพี่มีข้าวเหนียวด้วยนะ เอาแล้วพี่กูสลับแล้วสลับแล้วนี่เขาเรียกว่าช่วงคอมโบ ช่วงเวลาคอมโบมันจะสลับกับหมูเข้ากัน
หมด skill แล้วเหรอ ตอนนี้เหลือ40วิสุดท้าย เราจะมาเคาน์ดาวน์กัน30วิสุดท้าย
จริงป่ะ เอาก็
20วิสุดท้าย
เราต้องหมดข้าวเหนียว
ตอนนี้แบตเหลือ 2% อีก10วิสุดท้าย 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
10 นาที กินไม่ได้กี่ไม้กินไม่ได้กี่ไม้อ่ะ
นับครับนับ
นับ
1 2 3 4 5 6 7 22 23 24ไม้ข้าวเหนียว2ห่อ
โอ้
ขนาดกูยังรอแร่เลยเห็นป่ะ
ห้าวจังเราอ่ะ
กูเหรอ
ผมอ่ะ
ฮะตะกี้ก็ที่เห็นไปนะขนาดผมเองเนี่ย10 นาทีผมยังกินได้แค่24ไม้ข้าวเหนียว2ห่ออิ่มเลยนะฮะไม้เขาก็ใหญ่อยู่นะครับไม่แนะนำให้ทำตามอย่างที่ผมทำเมื่อกี้นะฮะเพราะว่าถ้าทำไม่ดีอาจจะติดคอและเป็นอันตรายได้นะครับผมอยากให้กินแบบธรรมดามากกว่านะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะรู้ว่ามันเยอะแค่ไหนจริงๆแล้วอ่ะก็ไปลองกินดูนะครับแต่เยอะจริงนะแป้งเนอะ โอ้สุดยอดอะเนอะ
แน่นแน่นเลยอ่ะ
แป๊กกินไปกี่ไม้
กินไป5 ไม้เอง
เป็นไง
อิ่มเลย
อิ่มเลยใช่ป่ะก็บอกแล้วว่ามันเยอะจริงๆนะเดี๋ยวให้พี่ฝากร้านเดี๋ยวเกรงใจเขาอะพี่แกฝากร้านหน่อยดีกว่าโอ้โหสามมาขวางหน้าร้านเกรงใจมาก
ตอนนี้คือมีทั้งหมด 9 สาขาครับ สามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์อนุสาวรีย์ชัย .com นะครับ
อ๋อ คือก็มีสาขาบอกในนั้นเหมือนกัน
ใช่ครับ
เข้าไปตามได้ที่ www อนุสาวรีย์ชัย .com นะครับผมเขาจะมีข้อมูลบอกเลยว่ามีสาขาไหนบ้างนะฮะว่าใครที่สนใจธุรกิจหมูปิ้งอนุสาวรีย์ชัย
ใช่ครับ
5 ดาวเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ติดต่อนะครับผมหมูปิ้งก็ได้ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นสตรีทฟู้ดของเมืองไทยนะฮะใครสนใจธุรกิจนี้ลองดูนะครับผมพี่เอาหมูปิ้งกี่ไม้ฮะ
มารับ เอา ผมมารับหมูกล่อง3 กล่อง
อ๋อ นี่ไงเขามารับกล่องคือเมื่อกี้ผมถามน้าเขาแต่น้าเขาอะยังไม่ได้รู้เรื่องนี้
อืมอืม อืม
คือคนน่ะใช้เขาอะมารับหมูไปขายตรงซอยอะไรศาสนาตรงนั้นน่ะ
อ๋ อ
ครับ
อ่า
เลยซอยลือชาไปหน่อย
อืม
เดี๋ยวผมก็แอบถามเขาว่าเขาขายอะไอ้ตรงนู้นน่ะเขาขายมากี่ปีแล้วเขาไม่ได้ขายเองอันเนี้ยเขามารับให้เขาเขาบอกว่าเขาขายมา5
อืม
ปีแล้วขายวันละประมาณกี่กล่อง
3 กล่อง
3-4 กล่องก็ 400 ไม้นะพี่นะวันนี้ลาก่อนนะครับผมขอบคุณพี่แต่พี่คิดตังค์ด้วยสำหรับคนที่ชื่นชอบพีชอีทแหลกครับ
อืม
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับพีชอีทแหลกทางช่อง YouTube Facebook และเข้าไป follow IG ที่ p_eat_lek กันด้วยนะครับผม
ตกลงเครื่องกี่โมง
อย่างนี้ไปเลยไม่ทันแล้วพี่
ไอ้กี่โมง
5 โมงพี่ไม่ทันแล้ว
5 โมงนี่มันกี่โมงแก๊ก
4 โมงพี่
4 โมงไหนนี่มันเพิ่ง9
ไปแล้วไหม
โมงเช้า
อ้าว กูใส่นาฬิกากลับด้านนี้ <laughs> ไปดีกว่าไปพี่เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนขอบคุณมากนะครับพี่ ไป